ถึงผมจะอ่านภาษาเกาหลี เอ้ย ถึงผมจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่ผมก็คิดว่าเขาน่าจะเตือนว่าระวังงู เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีเพื่อนร่วมทางอยู่สองคนครับ หญิงสาว วัยกลางคน สองคนข้างหลัง กำลังเดินตามผมมาอยู่ เอ่อ คือทำไมเมื่อกี้ คุณ คุณป้าสองคนนี่เขาแบบ วอร์ม วอร์ม เหมือนยืดเส้น คือระยะทางมันจะโหดร้ายต่อเหรอครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปละ เพื่อที่จะฟุบฟุบฟุบขึ้นไป นี่คือจุดหมายปลายทางของผมวันนี้ผมจะไปที่สะพานนี้ ไม่รู้ยังไง ไปตามป้าไปดีกว่า <coughs> คุณป้ารอด้วย ป้ารอด้วย ป้าคือไกด์ของผม คุณป้าคือไกด์ของผม เป็นจุดเช็คอินที่สองครับ โอ้โห คืออยากจะบอกว่า <coughs> ไอ้ สองจุดแปด โลเนี่ย มันเป็นระยะทางของคนที่นั่งรถไฟฟ้ามานะ ถ้าเกิดใครที่มาแล้วเช่ารถหรือขับรถมาเองอ่ะ ก็ขับมาจอดตรงนี้ได้ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มสตาร์ทเพราะเนี่ยเริ่มมีคนมากขึ้นละ เมื่อกี้เดินมาคือมีแค่มากับป้า ป้านำทางสองคนไปนู่นแล้ว โอเค ไปกันครับพอเป็นทางหลังจากตรงที่จอดรถแล้วก็ขึ้นมานี่ รู้สึกว่าจะทำทางดีเดินสบายหน่อยนะครับ ไปผมเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลุยกันต่อดีกว่าครับ ว้าว ที่นี่ ห้ามรถเข็นเด็กนะครับ จบเลย พาลูกมาไม่ได้นะที่นี่ หมายความว่าพามาได้แต่คงต้องพาเดินอย่างเดียว นี่นะครับ ก่อนขึ้นเขามีให้ยืมไม้ด้วยครับ เอาไว้เผื่อค้ำยัน แล้วก็ please return it after use ก็ใช้เสร็จมาคืนที่ด้วยนะจ๊ะ สักอันนะพ่อนะ ไป เฮ้ย ไม่ใช่ธรรมดา ผมว่าผมต้องมีเทคนิคการเลือกด้วย หนึ่งคือความสูงต้องได้กับเราหน่อย และสองก็คือ ผมว่าอันที่เป็นไม้ไผ่เนี่ย แม่งเบาดี แต่พวกไม้อย่างเงี้ย มันหนักว่ะ ผมว่าเอาไปแล้วแม่ง เดี๋ยวกลายเป็นหนักไปกว่าเดิมอีก โอเค ผมได้ไม้กายสิทธิ์คู่ใจแล้ว ไม่ใช่แฮร์รี่นะ แต่เป็นผู้เฒ่าเต่า ไป ลุย ทางไหนวะ เดี๋ยวขอวิเคราะห์ก่อน ทางไหนดี โอเค ผมว่าผมเลือกแล้ว ผมต้องมาทางนี้แหละ มันเป็นทางที่ใช่ ต้องใช้แน่ๆ สี่ร้อยเมตร โอ้ย ไปดีกว่า มีคนตามหลังขอรีบขึ้นนะครับ คือดู ทางที่ขึ้นมาครับ และทางที่จะไปต่อ คือตอนแรกที่หยิบไม้ อันนี้มา พอเดินมาได้สักพัก เห็นทางมันเดินสบาย ไอ้เราก็คิดว่า แม่ไม่น่าเอามาเลย เป็นภาระ ตอนเนี้ย เริ่มรู้สึกโชคดีแล้วที่เอามา สำหรับวัยรุ่นปวดข้อ คือ อากาศดีนะครับ แต่ เดินมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เหงื่อซิบนะ คือหลังเนี่ย แฉะหมดแล้วตอนนี้ คือเหงื่อโชกเลยครับ เขาบอกระวังผึ้ง โอ้ ไปครับลุยต่อ บันไดอยู่แค่เอื้อม เราใกล้ถึงจุดพักแล้วครับ ไปครับลุยสะพานต่อ ธรรมดาที่ไหนครับ นี่เมื่อเช้าเขาบอกยี่สิบองศาไม่ใช่ครับ ร้อนโพด แฉะหมดแล้ว เหมือนจะ อีกร้อยเมตรครับ ไปทางนี้ ก็น่าจะโอเค ไปลุยต่อครับ เฮ้ย ไป ลงต่อ อืม ตอนนี้เหมือนน่าต้องกลับทางเดิมนะครับ เพราะว่าขาขึ้นมาตรงนี้คือที่ปีนเขาจำลอง แล้วผมก็เดินขึ้นมาปึ๊บ ตามทางจุดสีแดงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมาถึงสะพานฝั่งนี้ แล้วก็ข้ามสะพานมาอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ แต่ผมกะว่าผมจะลงทางเนี้ย ย้อนกลับเส้นนี้กลับลงมาปึ๊บ เพื่อที่จะมาชนทางเดิม แล้วก็กลับไปที่ปีนเขา แต่ประเด็นคือตอนนี้ เออ ทางเขาปิดครับ เขาห้ามลง ซึ่งถ้าห้ามลงผมไปตามจุดแดงตรงนี้ เดินปื๊ด ไปไหนไม่รู้อะ แต่รู้ว่าไกลอะ <laughs> ฉะนั้นผมว่าผมน่าจะกลับทางเดิมน่าจะดีกว่า ไปครับ ตอนนี้เที่ยงละ เที่ยงครึ่งแล้วด้วย Go back กลับไปที่ช้อปปิ้งข้างในเมืองต่อแล้วกันครับ หลังจากนั่งพักแล้วก็รอเหงื่อแห้ง <laughs> แต่ตอนนี้กำลังจะเดินกลับกันแล้ว ก็สรุปกลับทางเดิมอย่างที่บอกไป เมื่อกี้ขึ้นมาใช้ได้ครับ เปียกไปทั้งตัวแล้วก็หัวใจก็ขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า ตอนนี้นั่งพักลงมาแล้ว พูดทำไม หึ ไป ลุยดีกว่า เดี๋ยวเราจบรูทธรรมชาติไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถไฟฟ้า <laughs> รถไฟกลับบ้านต่อละ เอ้ย หนักแล้วกู เดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถไฟเข้าเมืองต่อแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่นั่นดีกว่า ไปเจอกันในเมือง Yes. Thank you very much.
คือมันไม่ใช่ว่าเนื้ออร่อยอย่างเดียวอะ แต่ว่า <coughs> น้ำจิ้มเขาก็อร่อยอะ เรียกว่าซอสแล้วกันเรียกว่าน้ำจิ้มซอสบาร์บีคิว มัน อร่อยดี พูดไม่ถูก ลองมากินดูแล้วกัน ถ้าว่าง ไปแล้วชอบต่อ
อันนู้นอร่อย อันมันจะดองแบบเข้าไปแบบ เอาเอ็นไหมเอ็น